She's hot. You know what it is? That's right, she's hot. That's my, that's
สวัสดีครับ เก่งนะครับ kkpkamikaze นะครับผมวันนี้เราก็มีนัดกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปจัดฟันกันนะครับแต่เบื้องต้นนี่เก่งคุยไปแล้วนะครับว่าเก่งจะจัดยังไงจัดแบบไหนอะไรยังไงนะครับแต่ตอนนี้เรายังอยู่บ้านอยู่นะครับแล้วก็กำลังจะไปตอนนี้แหละ ไปนี่ครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับตื่นเต้นมากใจเต้นตุบตับตุบตับเลยนะครับผม โอ้ยกังวลมากว่าหมอจะดุไหมนะฮะโอ้โห มุดอะไรตรงนี้ครับไปถ่ายตรงอื่นเอาใหม่เริ่มใหม่ตื่นเต้นมากๆครับ ตอนนี้นั่งรอครับ นั่งรอเขาเรียกนะครับผม ตื่นเต้นครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม อันนี้ก็คุณหมอนะครับคุณหมอชื่ออะไรครับ
คุณหมอปิ่นพรค่ะ
คุณหมอน่ารักมากนะครับอาจจะใจดีคงไม่ทำเจ็บนะฮะ <laughs> นะครับตอนนี้หมอจะเริ่มจากตรงไหนก่อนครับ
ค่ะ ตอนแรกก็จะแนะนำก่อนนะคะว่า
ครับ
ของน้องเก่งเหมาะกับการจัดฟันแบบไหนเนาะ เดี๋ยวหมอจะให้ดูตัวอย่างที่คลินิกนะคะ จะมีแบบเหล็กนะคะ กับแบบจัดฟันใส ถ้าแบบเหล็กเนี่ยของน้องเก่งเนี่ยจะค่อนข้างยากเพราะว่าฟันซ้อนค่ะ เราก็จะต้องใช้สกรูช่วยหลายตัว ข้อได้เปรียบก็คือในการจัดฟันใส มันสามารถขยายออกได้โดยที่ไม่ต้องใช้สกรู แล้วก็ถอยฟันไปด้านหลังได้
เดี๋ยวเราสแกนฟันกันต่อเลยนะครับ ไป ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็ เป็นไปได้ด้วยดีครับได้ฟังแผนการรักษาของหมอนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเริ่มสแกนฟันวันนี้นะครับผมก็ได้ gift voucher ไม่รู้อ่ะคืออะไรเขาเรียกว่าอะไรวะนั่นแหละได้มานะครับอันนึงก็เสร็จที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราหมอจะนัดอีกวันหนึ่งมานะครับไปกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ผี กับผม kkpkamikaze นะครับ วันนี้เรามีนัดผ่าฟันคุดกันนะครับ แต่เกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ยังไม่รู้นะครับทำให้ไฟดับ เลยยังไม่ได้ผ่าตอนนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าคุณดิวเขาจะว่ายังไง ไปครับ กลับมาแล้วนะครับก็หลังจากที่เราผ่าฟันคุดไปแล้วนะฮะวันนี้ถึงเลิกที่จะได้ตัดไหมแล้วนะฮะแต่ ไม่ได้มีแค่ตัดไหมอย่างเดียวนะฮะวันนี้เราจะมาใส่อุปกรณ์ก็แอบตื่นเต้นนิดนึงครับเห็นคนเขาบอกว่าไม่เจ็บ อาจจะไม่เจ็บ <laughs> แต่เราจะไปดูกัน นี่นะครับหลังจากที่เราไปจัดมาแล้วนะครับผมก็จึงจัดเป็นแบบ invisalign นะครับหรือว่าแบบใสนั่นเองครับผมก็ที่เก่งจัดแล้วก็จะหน้าตาอย่างนี้นะเดี๋ยวเก่งเอาให้ดู เนี่ยฮะหน้าตาจะประมาณนี้เป็นใสๆเหมือนที่เขาใส่ให้นักมวยฮะแต่นั้นเป็นฟันยางนะครับผมก็ข้อดีมันมีอยู่ว่าถอดง่ายใส่ง่ายนะครับก็คือเราจะกินข้าวเนี่ยเราก็ถอดออกมานะฮะแล้วเราก็กินตามปกติเลยแล้วเราก็ไปล้างแล้วก็กลับมาใส่ใหม่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือมันไม่ทรมานหรือมันไม่เจ็บนะครับผมคือมันไม่เจ็บตรงที่ว่าถ้าเป็นแบบเหล็กก็จะมีแทงเหงือกแทง กระพุ้งแก้มอะไรอย่างนี้นะครับแต่ส่วนนี้ไม่มีเลยนะครับผมแต่อาจจะมีอึดอัดบ้างนิดนึงช่วงแรกๆนะครับแต่พอใส่ไปก็จะเริ่มชินขึ้นมาเองนะครับส่วนข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียคือ ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับค่าเจ็บตัวค่อนข้างแรงมากนะฮะ6หลักได้เลยนะครับแล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งคือเราต้องเปลี่ยนเกือบทุกวีคเลยนะครับเปลี่ยนประมาณ2วีคเดือนครั้งอย่างนี้นะครับแล้วเก่งต้องเปลี่ยนอย่างนี้อีกประมาณ50ชุดนะครับส่วนวิธีการใส่ก็ใส่เข้าไปเลยครับง่ายๆ แล้วก็ส่วนบางคนอาจจะไม่มียางนะครับผมยางเอาไว้เกาะ เพราะว่าส่วนของเก่งเนี่ยฟันมันไม่สบกันนะครับเลยต้องใช้ดึงเข้ามานะครับยางก็จะเกี่ยวเอาไว้นะฮะผม นี่เกี่ยวไว้นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเกี่ยวด้านข้างอย่างนี้นะครับก็โดยรวมไม่ให้คะแนน ความสบายความ ที่มันไม่ทรมานนะครับเก่งให้7เลยนะครับคือไม่รู้สึกว่าเจ็บหรืออะไรเลยไม่ทำให้แบบขวางการกินข้าวของเรานะครับแค่แบบว่าจะมีเวลาใส่อาจจะมีอึดอัดนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับอาจจะมีพูดไม่ชัดบ้างก็ส่วนถ้าจะคืบหน้ายังไงการจัดฟันกิจจะเป็นไงกิจจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับถ้ามีใครสงสัยหรืออยากติดต่อร้านทำฟันยังไงก็ด้านล่างนะครับผม ส่วนคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งด้วยนะครับถ้าเกิดคอนเทนต์ต่อไปหรือว่าอยากให้เก่ง cover อะไรก็คอมเมนต์กันบอกเลยนะครับบ๊ายบาย
บางทีก็งงเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้นางสาวหรือนางฟ้าขอเช็คบัตรประชาชนหน่อยได้ปะ <laughs> That what's up. You know what it จี๊ดเลยจี๊ดเลยเห็นแล้วมันเห็นแต่แล้วมันปีดเลยปีดเลย ซีดเลยซีดเลย เห็นแต่แล้วมันวีด